อยู่ใต้กูแล้วเนาะ
อืม ฤดูฝนบ่ค่อยกับเมียแล้วล่ะพี่น้อง
อืม ข่อยอยู่จักมือแล้วแต่อารมณ์ข่อยเด้อข่อยจักเมื่อข่อยก็เมื่อรถนี่
อืม
อืม
อันนั้นใส่อะไรอ่ะ
เขาคั่ว
ข้าวคั่ว อืม
อยากเดือดร้อนพ่อแม่บ่อยากเดือดร้อนน้องนุ่ง ไปเศร้าไปอยู่น้ำเขาเลย เขาสิมาด่าข่อยขนาดกูอยู่แต่กูเขายังด่า
อืม
อืม บ่ได้มักทำความเดือดร้อนให้ผู้ใด ใช้เงินกูเองถือเขาเจ้าด่าอีกโอ้ย
นี่ มัน
เมื่อยเลยพามือสิฟาด ผู้ใดก็ได้เอาไปเลี้ยงให้หน่อยเด้อเมื่อยแล้ว มันดื้อแล้วมันนาน
อืม
มันเล่นขี้ดินทรายขี้ดินเชยนะ
อืม
อืม
อ่ะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มา อืม
เอฟซีก็ว่าว้าวนะ เรื่องกินข้าวกินน้ำบ่เกียมบวงเกียมหยัง
เออขอโทษครับลืม
เอาแห้งเห็ดแต่เขาเว้าเนาะ
อืมตัดออกก็ได้ของสันเนาะมา
ข้าวก็ยังบ่เกียมอ่ะจักสิกินกับหยัง
เอาที่ใส่อยู่นี่
กูถามแน่กินบ่กินข้าวว่าจังเฮ็ดอย่างนั้น
<laughs>
ฮะเจ้าว่าเท้าแท้ๆ
โอ้ยจากลืมมาแม่
เออ จะใส่กูอีกป่านนี้บอก
ขอใส่เด้เอออี
เออ
วัดใส่ข่อยยังใส่ ถามว่าถ้าวัดดีตอนกล้องเขามา กระลอกไง มาแม่กินมั้
ฮะก็บ่อยาก
อืม
ข้อยสิกินข้าวปุ้นเถอะ
เดี๋ยวแย่งไฟข่อยเนี่ยก็ได้เดี๋ยวทำน้ำมัน
บ่บ่บ่มันสิมืดแม่ได้ใส่บ่
เร็ว
เออพกเงินนี่เก็บหน่อยเด้อนี่ขยะนี่
อืม เปิดแฟลชเอาเด้อพี่น้องมันอยากมืดเนี่ย
นั่งเผาหม้ออีกก่อน
อืม
แล้วบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย
เขาจะติดหลอดไฟอยู่มันเลยมืด
มันเมื่อยแห้งอ่ะดิ อู้เนาะหกให้เงิน ละมือแต่ละวัน มื้อนี้ไข้ยังบ่ลมบ่หนาวปานใดเว้ย
อืม
หนาวแต่ตอนเช้าเฮะ มันแจ้งอยู่
เราอยากให้พี่น้องเบิ้งหน้าชัดๆนะ
อืม
พี่น้อง
คุณจักแซ่บอยู่บ่ เห็นแล้วก็ซื้อซื้อสะซื้อทราย
แซ่บเนาะ โอ้ อืม
อืม
โอ้โหเด่นนี่มันก็ขึ้นเงี้ย
สองจับสาวพัน อืม
พี่น้องว่า
ตา มันแทงตา เอฟซี มันแจ้งอยู่ยังว่ามันแจ้งอยู่
เอ๊
โอ้โหร้อนเลย
แต่สายตาเขามันมืด
มันบ่มืดมันแจ้งแจ้งแจ้งเลยแหละ
อืม
มันมีแฟลชมันมีไฟ ป้าป้าแม่พาไป
อืม
อืมเอาไปรถ
มีแต่กีดินเด้อจัดการเด้อ
กินข้าวก็บ่แซ่บหรอก
อืม
ไม่คือ
เขาเป็นแบบนี้แม่พี่น้องเข้าใจหรอก
ตัวเมื่อยเลยนะกินยังก็บ่แล้ว
บ้านแม่ก็พ่อเนี่ยอืม ตาย
ดื้อเลยเนาะ ไปหาคนบ่ได้เรื่องเป็นอะไรเขาสร้างตายหาเลย
ไปบ้า ไปไปนอนวัดเด้อแบบเนี้ย นอนรถสองคนมันจะเอามายัง
ไปอยู่น้ำยายหมอนวิยายหมอนจมขักหนาดเลย แบบนี้ค่ะอยู่ไม่ได้เลยแหละ
เขาจะ บอกว่าจะไปขอนอนวัดดอก
นี่แหละสาเหตุเป็นยังจะออกมาเสาเฮือนอยู่แบบนี้แหละกันสร้างเจ้าของ
เอาว่าหยอกน้ำมันมา
เฟียฟู
อืม
จีโนฟีฟูจีโนฟีฟู
อืม
จีโนเฟียฟู
ความหมายว่าพ่อแม่พ่อไปเฮ็ดให้บ่หยังเด่นบ่แม่นเจ้าของกิน
จีโนจีโน
เอาไปตุ๊กตากินพี่น้อง
จีโนฟีฟู
เฮ้ย
นั่นนั่นน่ะ
มันขวดนมอยู่ในตะกร้าข้างเทิงนะ
กากา
เออตะกร้าข้างบนนะ
อืม
ตะกร้าข้างบน
กากา
ข้างบน
ข้างบน
ไปเอามา
มา
ไปเอามาแม่บอกค่ะ
ขึ้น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  ขึ้นขึ้น
ไพ่อันนี้ค่ะ
เออก็ขึ้นนู่น
บอกดีๆเลยนี่รู้ จะไปใกล้พ่อนะพ่อกินข้าวอยู่ อืม
อืมว่าบ่สนใจหรอก
นั่งลง อืม
ผมบอกเนี่ย
อาบน้ำ
อืม
ฮะ อาบน้ำ พอนะ อาบไหม อืม
คนนึงว่าเพิ่นเอาหยังใส่หัวข่อยก็เลยปัดมา
แม่หมด
ฮะ
คนนึงว่าเพิ่นเอาหยังใส่หัวข่อย
อืม อืม
คน อาบน้ำ ว่าไม่เบิ่งดูใส่หมกมาใส่ว้า โทษฮิโนะฮิโนะเออฮิโนะนี่ อืม
อืม มาเป็นหนังเด้อ อืม
อืม อืม พ่อเพชรพ่อเพชรแม่มนใส่พ่อเพชรใส่พ่อเพชร
คุณ
พ่อเพชรอยู่ไหนไหนพ่อเพชร หืม มะนาอยู่ไหน
ครับ
ไหนแม่
ขึ้นขึ้นขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ให้เขากินมาเนี่ย
บอก ของนั่นนี่จะจะว่าเขาอยาก เล่นตุ๊กตาน่ะไม่ได้รู้เปล่า เอาเว้าเพียงมาเลย เอาดึงดึงสะดึงขึ้นนะ เอาดึงสะดึงลูกเอาดึงอืดอืดช่วยด้วยช่วยด้วยเอาช่วยด้วยอืดอืดเอาดึงได้ไหม โอ้ยกูไม่ได้กินข้าวนะกูไม่กินแม่ดอกเศร้าละเศร้าอยากละ อืม
คลิปนี้ดราม่ากว่าแท้
ไม่อ่ะ
ดราม่ากว่าแท้คลิปเนี่ย
เป็นไง
ทำผัวไม่พ่อไม่สนใจลูก อืม
ก็มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
อืม
ถ้าสนใจลูกคงจะตั้งชื่อว่าก็เอาลูก เอาเอาแนวกินมาตั้งโชว์กล้องเนาะ
อืม
ว่าต้องใช้ว่าโชว์กินเนาะ
อืม
อืม เพราะว่าโชว์กินก็คือต้องกินมันบอก
เออ
อืม
ไม่ได้ทำคลิปเอาใจลูก มันคนละอย่างกันนะ
ถ้าเกิดดราม่าแบบนี้ก็แสดงว่าต้องเปลี่ยนชื่อคลิปว่า เอาลูกแล้วเอากับข้าวมาตั้งโชว์
อืม
อืม
ไป มาค้นของแบบ
พอไฟโดมานะบัดเสียกินนมพอดีพี่น้องพอไฟโดมานะบัดเสียกินนมพอดีพี่น้องพอไฟโดมานะบัดเสียกินนมพอดีพี่น้อง
บัตรหาแม่กระดอก บัตรหาแม่กระดอก บัตรหาแม่กระดอก